วันนี้เราก็จะมาฝึกบูอีกเช่นเคยครับโดยวันนี้จะไปตำแหน่งนิ้วนะครับในรูทสายที่สามนะครับสายที่สามเนาะ ตำแหน่งนี้นะครับมีความไพเราะและสำคัญนะครับเวลาเราเล่นนะครับครูตั๋วจะกำหนดให้เป็นช่องเสียงแล้วก็บอกว่านิ้วนั้นห่างเท่าไหร่นะครับชิดนิ้วเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็ต่อนิ้วเอาไปเพื่อไปฝึกในคีย์อื่นได้นะครับอ่ะทีนี้ครูตั๋วจะฝึกใน C C บูนะตรงนี้นะครับเป็น C minor บูนะครับโดยใช้รูทในตำแหน่งสายที่สามดูนะ แล้วก็ห่างมาสี่ช่องครับ ต่อไปสายสองเคลื่อนนิ้วนิดนึง ชิดนิ้วกันแล้วก็ อ่าแล้วก็นิ้วหนึ่งก็ห่างนิ้วนะครับโดยสังเกตรูทง่ายๆ ตำแหน่งสายนี้มันจะเยื้องกับรูทสายหนึ่งนะครับ สายสามอยู่ที่นิ้วหนึ่งแล้วก็ห่างมาสี่ช่องนี่สายหนึ่งก็จะเป็นรูทนะครับโดยเราเล่น ไล่ครับ เราอาจจะเพิ่มสายสี่ก็ได้ อ่าเพื่อได้อรรถรส อ่าก็จะประมาณนี้นะจำตำแหน่งรูทไว้นะครับรูทห่างรูทชิดนิ้ว แล้วก็ห่างนิ้ว เติมนิ้วสี่เข้าเข้าไปด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับก็ลองเอาไปซ้อมแล้วก็ไปฝึกอิมพอไว้ดูต่อนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับวันนี้ครูตั๋วขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเรื่องหน้าครับสวัสดีครับ